Yo what's up ดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนด้วยเด้อวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม StarCraft 2 นะเป็นเกม <coughs> แนว RTS ในตำนานนะท่านผู้ชมนะคล้ายๆกับเจ้าตัว Yuri Red Alert อะไรอย่างนี้เลยนะครับในสมัยยุคนั้นนะแต่วันนี้เราจะมาเล่นภาค 2 ซึ่งมันเปิดให้เล่นฟรีนะท่านผู้ชมนะตั้งนานแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเล่นกับเจ้าตัวบอทนะที่เป็น harder นะ harder คือโหดกว่า hard ไปแล้วนะ hard แล้วก็เป็น harder นะแล้วก็เป็น very hard นะ นะครับเป็น1-1กับบอทนะผมจะเล่นเผ่า Terran ก็เป็นเผ่ามนุษย์มันมี 3 เผ่านะมีเผ่า Terran เผ่ามนุษย์นะครับแล้วก็เผ่า Zerg เผ่าเอเลี่ยนนะท่านผู้ชมนะแล้วก็เผ่าไม่ใช่เผ่าปีศาจปีศาจผสมเอเลี่ยนนะนะท่านผู้ชมนะขยะแขยงหน่อยแล้วก็ Protoss นะครับ Protoss ก็จะเป็นเผ่าเอเลี่ยนที่มีวิวัฒนาการนะท่านผู้ชมนะมาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ1-1นะครับผมจะเล่นแบบ rush เลยนะท่านผู้ชมนะคือเล่นไวอ่ะคนดู <laughs> นะครับ เราจะมาเล่นให้ดูกันเลยนะครับเราดู map ก่อนนะเกมนี้ต้องใช้สมองในการเล่นแล้วก็ความไวในการควบคุมนะโอเคมันขึ้นในทางเดียว ไว้ ทุกการกดของผมจะใช้เวลา นะครับท่านผู้ชมนะ
Not enough minerals.
ตรงนี้นะครับมันขึ้นในทางเดียวใช่ไหมเราต้องมาตรงนี้
Not enough minerals.
สวยครับ โอเค แล้วก็วนกลับมาตรงนี้ส่งตัวไปแล้วตัวหนึ่งอยู่ตอนนี้ นี่ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชมนะผมไม่รู้ว่าเป็น Protoss หรือว่า Zerg นะท่านผู้ชมนะ ตั้ง2ตัวโอเคมาตรงนี้นะครับ
Additional supply depots required.
ผมก็จะรอนะครับท่านผู้ชมนะ สะพายออกครับสวย ผมรอตรงนี้นะครับ ผมพยายามที่จะปั๊ม unit ขึ้นมาเยอะๆนะครับท่านผู้ชมนะ ระหว่างรอ นี่ ลงตรงนี้เลยไหมไม่ผมจะลงตรงนี้ เป็นตัวหลักนะครับ สวย โอเค ตั้งฐาน2นะตรงนี้นะ ผมก็จะส่งตัวมานะครับสักตัวหนึ่ง ถ้าคนมันเกินนะครับ
Not enough minerals.
นี่ ไปครับตรงนี้มา ปึ๊บแล้วก็กลับมาทำงานนะฮะ สั่งมันกลับมาทำงาน อันนี้ส่งมาอีกตัวหนึ่งครับ ผมจะเล่นไวนะเล่นไวแบบไวจัดๆเลยนะเล่นแบบรัชนะคือผมจะสร้างทหารลงตรงนี้แหละ โอเคลงฟึบ ลงรัวๆนะฮะท่านผู้ชมนะ ฐานนี้แล้วก็มาทำงานตรงนี้ นี่อันนี้ใกล้เสร็จแล้วโอเค แล้วก็ ลงตรงนี้นะครับ
Not enough minerals.
สวย
Not enough minerals.
แล้วก็เลือกทหารลงมานะครับตรงนี้ ผมจะปั๊ม unit ตัวแรกอย่างลงมาอย่างเดียวนะ
Not enough minerals.
แล้วก็ดักเลยดักทางตรงนี้เลย ต้องสร้างอย่างน้อย2ฐานนะครับ ตรงนี้อุ่นใจได้ยัง ส่งมา1ส่งมา2ส่งมา3โอเคปั๊ม2ปั๊ม unit นะครับคนดู
Not enough. Not enough minerals. Not enough minerals.
เอาเว้ยเอาเว้ย สวย2ป้อมนะอย่างน้อย
Not enough minerals.
สั่งมาตรงนี้นะครับ
Not enough minerals.
อันนี้ เอาเป็น
Not enough minerals.
unit ตรงนี้ กลับมาทำงาน มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว อัพก่อนนะครับอันนี้เป็นอัปเกรดไว้แบบให้แบบทหารราบเราโหดหน่อยนะท่านผู้ชมนะ สวย2ป้อมอย่างน้อยคนดู
Not enough.
ผมจะปั๊ม unit ออกมารัวๆนะตรงนี้
Not enough minerals.
กลับมาส่งกลับมาทำงานด้วย
Not enough minerals.
โอเค อันนี้ผมจะรอสร้างนะครับสร้างต่อ
In the rear with the gear. What's going on?
ไหนลงต้องปั๊ม unit ออกมาไวๆนะครับท่านผู้ชม นะอันนี้
Not enough minerals.
เกมนี้สำคัญนะครับไป ส่งมันกลับไปได้แล้วตอนนี้ปั๊มน่าจะปั๊ม unit ได้ทันแล้ว
Not enough minerals.
แล้วก็ B S อันนี้บอท harder นะครับมันเล่นไวกันนะท่านผู้ชมนะ
Add-on complete.
อย่างน้อยสามป้อมแล้วกันตรงนี้ ปั๊มลงมาอีกครับ
Not enough minerals. Not enough minerals.
แก๊สไม่พอเอ้ยนั่นไม่พอ
Not enough minerals. Not enough minerals.
ส่งมาตรงนี้นะครับ
Not enough minerals.
อย่างน้อย2ป้อมมาคนดูตรงนี้
Not enough minerals.
แก๊สลง สวยลงรัวๆนะครับ
Upgrade.
unit ผม
Not enough minerals. Not enough minerals.
SCV ready.
นั่นแหละเพื่อน
Ready for dust off.
อันนี้ยานนะครับยานฮิว
SCV ready.
ลงเยอะๆ หน่อย
Additional supply depots required.
We hear you.
มาคนดูเตรียมพร้อมครับจะได้บุกแล้ว
Additional supply depots required.
Go ahead.
เย่ เดี๋ยว S2
What's going on?
Additional supply depots required.
มาเพื่อน supply เต็มนะคนดูตอนนี้
Lay it on me.
นั่นแหละ ไม่ได้ลงนะบอกเลย อันนี้สัก 3เครื่องนะอย่างน้อย
Additional supply depots required. Not enough minerals.
ครับส่งกลับไปทำงานบ่อยๆ
Additional supply depots required.
เอ๊ะอุ้ย ออก มาขุดตรงนี้
Additional supply depots required.
สะพายผมเต็มนะคนดูนะตอนนี้ เนี่ย
Ready for dust off. Fueled up, ready to go.
โอเค เตรียมพร้อมที่จะบุกแล้วนะท่านผู้ชมนะตอนนี้1 2
Not enough minerals.
แล้วก็3แล้วก็4โอเค
Additional supply.
สวย โอ้ตัวนี้แบบกันไว้อย่างดีอ่ะคนดู
Additional supply depots required.
เออ
Mineral field depleted. Mineral field depleted.
ลงครับลง ครับ
Not enough minerals. Additional supply depots required. Upgrade complete. Additional supply depots required.
Upgrade complete มาคนดูเตรียมบุกแล้วนะตอนนี้นะ
You want a piece of me, boy?
Not enough minerals. Not enough.
ผมจะเล่นเร็วเล่นเร็ว ตอนนี้เล่นมา9 นาทีแล้ว
Mineral field depleted.
ไปครับลุย
Additional supply depots required.
มาลุยลุยลุย
Additional supply depots required.
แม่งไปอมตัวไว้ทำไมวะ
Mineral field depleted.
ไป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 ขึ้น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 
Want some?
สวยครับเอาทีละตัวก่อน เฮ้ยมันไปอมตัวทำไมวะน่ะ ไม่เป็นระบบเลยไม่เป็นระบบเลยตอนนี้
Upgrade complete.
สวยยิงอยู่ยิงอยู่
This better be good. That's fine.
ไม่เป็นระบบไม่เป็นระบบคนดู
Armed and ready. Can't wait.
ส่งมาครับส่งตัวเพิ่มปั๊ม unit มาเพิ่ม
Want some? I'm on it. By the number.
ไอ้พวกนี้
This better be good.
เฮ้ย เป็นไม่ได้ยังไงเป็นไม่ได้ยังไงคนดู
Been waiting on you. Can't wait.
ส่ง unit มาส่ง unit มา ไปครับ
Armed and ready.
มาเว้ยมาเว้ย โอเค
This better be good.
ขึ้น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  สวยครับ เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่คนดู ผมบุกพลาดอะตอนแรกคนดูถ้าบุกไม่พลาดนี่จบเกมแล้วนะ แต่ผมยิง supply มันก่อนนะครับตรงนี้ ให้มันปั๊ม unit ได้นะครับ นี่มันเอาพวกรถมาทำลายนะท่านผู้ชมนะ
Upgrade complete.
นี่มันยอมแพ้แล้ว <laughs> 11 นาทีใช่ไหมดูสกอร์ดิ วู้ฮู้เท่าไหร่เท่าไหร่ดูดิดูความเร็วเราดิ อ๋อ performance ดูดิ ทำเวลาไป10 นาที47 วินะครับสำหรับการเล่นไวนะผมเล่นเผ่า Terran นี่ผมแบบ คือผมควรบุกเสร็จตั้งแต่รอบแรกนะที่แบบว่าบุกเข้าไปอ่ะ อันนี้บุกไม่ได้ไงบุกไม่ขาดนะครับพอบุกไม่ขาดแล้วก็ เลยยังเป็นอย่างที่เห็นนะครับ unit เราเท่าไหร่119 โอเคค่า unit ไป76นะ ว้าวโกตึงถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเราก็ฝั่งนั้นมันค่า unit เราไป51นะครึ่งต่อเกือบประมาณ 80% ครับ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้คนดูอันนี้ผมเล่นแบบสาย rush นะก็คือบุกไวนะครับ ไม่ให้แบบศัตรูได้สร้างอะไรมากนะครับแล้วก็ถล่ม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 ยัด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 อย่างเดียวเลยนะครับท่านผู้ชมนะก็แหลกเป็นผุยผงเลยก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับตัวเกม StarCraft 2 นะครับสำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้ตอนนี้มันมีให้เปิดเล่นฟรีบนใน Xbox ด้วยนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ในส่วนของ Blizzard นี่มันให้เล่นฟรีมานานอยู่แล้วนะครับใน StarCraft 2 นะท่านผู้ชมนะเราสามารถเล่นออนไลน์หรือเล่นกับเพื่อนหรือว่าเล่นกับ บอทก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่สะดวกเนาะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรตึง